สวัสดีค่ะ โอ้ยไอ มานั่งเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเขาสิไปแล้ว เขาสิเดินทางลงกรุงเทพอะค่ะพักอยู่2 มื้อ เตรียมของรถคันหนึ่งทันได้มาฮอดอยู่ แต่ว่าสี่คันหนึ่งแกหมอลำแกเครื่องมาฮอด จอดอยู่นี่แต่เมื่อวานนี่ ไปว่าขยะบ่แล้วบ่ต้องออกรถไปบอกเขา เก็บขยะไม่เสร็จไม่ต้องออกรถ ทุ่มหนึ่งกับทุ่มหนึ่ง5 ทุ่มกับ5 ทุ่มต้องเก็บให้ข่อยมันแล้วเพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ด ข่อยเมื่อยเรื่องมันแดดมันร้อน แต่ว่านั่งอยู่ซื่อๆข่อยก็เมื่อย เอาทำใจเจ้าของบ่ทันได้ได้อยู่เดี๋ยวนี้ บังคับให้เขาเก็บขยะขยะบ่แล้วบ่ต้องออก บอกแล้วรถ แต่ว่ามันข้อยว่า2 ทุ่มก็บ่ทันได้ไปเดี๋ยวนี้ เพราะว่าผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออกเดี๋ยวผู้หนึ่งก็ไปซื้อตำบักหุ่ง ท่ากันบัดนี้เดี๋ยวผู้หนึ่งเข้ามาผู้หนึ่งออกไปอีก ลืมนั่นลืมนี่แล่นเข้าแล่นออกอยู่นี่ อีกรถคันหนึ่งรถบัสคันหนึ่งแกหมอลำบ่ทันได้มาฮอดอยู่ยังอยู่ ตอนนี้ก็สิฮอดบางบลบือแล้วล่ะติคือ ช่วงบ่ายวังหนึ่งหันว่าฮอด อันเมืองพล สิอยู่บางบลบือนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ แยงไปเบิ่งทางพุ่นนั่นน่ะ เอเล่อยู่คน เป็นได้ออกบ่ค่อยมาสั่งลาเขาอยู่ เขามาขอบอกขอพรเนี่ยก็ให้พรเขาว่าจะเดินทางปลอดภัยซื่อๆแหละเขาบ่มีความเว้าเนาะ แต่ว่ารถครัวเก็บ ถังข้าวถังหยังเรียบร้อยแล้วผู้สิกินข้าวบ่ได้กินดอก แต่ว่าเขาเก็บแล้ว เก็บแต่เว้นพุ่นน่ะ มีแต่สิไปเบิดเด้พี่น้องพุ่นน่ะ นั่งทางหลังนี่ สิลงกรุงเทพ รอบนี้แม่แตนบ่ได้ไป เพราะว่า ไปหลายมื้อเขาบ่ให้ไปนะ คนเขาบ่ให้ไปดอกแม่ก็เมื่อยคือกันบ่อยากไปปานใดเมื่อยหลาย นั่งรถไกลมันขาก็บวมไข้อยู่พุ่นน่ะ ว่า ไปย่างโยมเยิงโยมแย่อยู่ แต่ว่ารถพ่อใหญ่หนองสิออกลืมหมู่แล้วว่า แต่ว่าผู้สิไปเติมน้ำมันทันได้มาไป น้องนัดไปเติมน้ำมัน ไปขายอยู่ปั๊มพุ่นละมั้ง ไปพี่น้องไปไปไปแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โรงเรียนข่อยมันยากส่ำใดพี่น้อง นี่เด้อจะมาเข้าป่าเด้อ เข้าป่าคือตายเด้อและไก่อ่อนป่าเอ้ย
เจ้าว่า ฮ้อนบ่ฮ้อน กล้วยจกกล้วยจนดำเอา รถที่รอมาถึงแล้ว อันนี้รถนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ อีกหลายคัน อยู่ฝั่งโรงสี
เทใส่นี่